บันทึกบทเพลง รวงผึ้ง ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบ ขับร้องโดยรวงผึ้งสมุทรสาคร ประพันธ์คำร้องโดยอาจารย์อนุรักษ์จินดาศิริพันธ์ หอมหวานปานดังน้ำผึ้ง ดอกไม้งามน้ำรวงผึ้ง หอมซาบซึ้งสวยตราตรึง ดอกไม้ดอกสายน้ำผึ้ง หอมยวนเขาคึงตรึงชีวัน หอมชื่นใจคล้ายน้ำผึ้ง หอมติดตรึงซึ้งใจราชัน เกินคำเสกสรร รำพันชื่นชม ต้น รวงผึ้งซึ่งหอมหวาน ต้นไม้ประจำพระบาทสมเด็จพระวชิระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงปลูก พระองค์ทรงโปรดพันไม้ ต้นรวงผึ้งซึ่งชาวไทยควรปลูกไว้ ในดวงใจ รวงผึ้งพันไม้เมืองไทย ต้นไม้มงคลรวงผึ้งนี้ เรื่องเรื่องรองท้องถิ่นแดนไทย ด้วยชาวไทยรักสามัคคี ร่วมมือร่วมใจ สุขใจ เปรมปรี ใจ จงรักและภักดี ปลูกต้นไม้ในดวงใจ ดอกไม้นี้ชื่อว่าดอกรวงผึ้ง ตรึงใจนักไม้พุ่มชุ่มช่ำหรือไทย รวงผึ้งไม้ป่า ราชาทรงปลูกทั่วไทย สวยผุดผาดบาดใจ พอพระทัยแห่งองค์ราชัน รวงผึ้งงามบุพาพกาภัยวัน ประจำรัชกาลที่สิบราชบัณพการ รวงผึ้งชูช่อ พี่ดอกวันสำคัญเถิดไทย ยี่สิบแปดกรกฎาคมพี่บาน เรื่องตะการทั่วทั้งธานี สูงยิ่งกว่าทรัพย์นับว่าเป็นหนึ่ง คือดอกรวงผึ้งสวยซึ้งตรึงจิตเปรมปี ดอกไม้ราชันมหัศจรรย์เบ่งบานวันที่ราชสมภพนฤบดี สง่าราศี รวงผึ้งโสพิม รวงผึ้งงามยามยนดนตา หลง ดังใจ ซื่อตรงของพระโสกนิกร ทั่วทั้ง แผ่นดิน ชูช่อพุทธภาราชปกา ขอองค์ภูมิน พี่ดอกเทิดพระเจ้าแผ่นดิน ทั่วนครินทร์จงรักภักดี น้อมเกล้า กระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน